สวัสดีครับอยู่กับวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผมนี่ เสื้อสวยๆนะครับผมเนี่ยเท่ไหม เฮดวันนี้ก็อยู่กับโนโน่ฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูวัวนี่มาดูวัวนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ โนโน่ฟาร์มสกุณาฟาร์มนะครับผม วันนี้เราจะต้อนรับสมาชิกใหม่คือตัวนี้นะครับผมจะเอาตัวนี้นี่ อันนี้คือเจ้าของฟาร์มเขาไม่อยู่แล้วผมแอบมาเอาวัวนะครับผมพูดเล่นนะอันนี้คือพี่เขาไม่อยู่มาเอาในตัวนี้ สวยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถแล้วนะครับไอ้ใครที่ อยากจะติดตามผมนะครับใน TikTok ผมก็สอนวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผมในเฟซในเพจก็สอนวัยรุ่นทำมาหากินนะเดี๋ยวผมเอาวัวขึ้นก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมาค่ำมากประมาณสี่โมงกว่าเหมือนฝนจะตกเลยครับตอนนี้เชียงรายนะครับเหมือนฝนจะตกครับผม
เจ้า
ผมกำลังปิกเชียงรายมาก็เลยว่าจะแวะมานี่ก่อนไม่ได้แวะ ไปไอ้หำ มันเป็นคู่กันนะสองตัวนี้
เจ้า เอามาด้วยกันเหรอได้เจ้า
ไป อ๋อ ไป
ไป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 
ไปไปไป ไป ไป
อย่างไรก็จะเอี้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปอยู่ค่ายสกุลาฟาร์ม เปลี่ยนค่ายใหม่
โอ้ยอย่างโทรมาแล้วเด้อเจ้า นะ นี่เป็นสิ่งที่หัวหนูใส่ดังสักที
อ๋อ
โอ้โอ้มันยำไหมเออ
มันใหญ่เนี่ยถ้าบดดังนี่ยากเนาะ
หัวผู้ใหญ่ไป
ส่งมากันเปลี่ยนแล้ว แต่
เย้ขึ้นแล้วนะคะ บ๊ายบายขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาดูบรรยากาศ ตอนที่เรากำลังจะไปเอาวัวอีกที่หนึ่งนะคะ นี่เลยเข้าป่าลึกมาก โซเฟอร์คนเดิมของเรา
คนหล่อครับผม
เนี่ยค่ะแบบเข้ามาลึกมาก งั้นเดี๋ยวเราไปเอาไปดูวัวขึ้นรถกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ นี่นี่เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูการฉีดยาวัว นี่นี่เดี๋ยวจะพามาดูการฉีดยาวัว นี
มดก็อัน
่
แต่ยามั้ง
นี่ มันเป็นแผลตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าโดนชนหรือว่าโดนอะไร
นี่ เขาจิ้ม
นี่
ตัวลึกอะเนาะ
นี่เราต้องฉีดยามันนะ
อันนี้เลือดมันออกอะครับหรือว่ายา
ไอ ไอเอานั่นอยาก
ยังเจอ
เอาทิงเจอเขาใส่
อืม
กลัวมันเป็นนอน
อืม
นี่ค่ะ ว่ามันมันบาดแสบก็จะ นี่นะคะ ใส่ยาเพราะว่ามันเป็นแผล นี่หัวเข้าคอก
เป็นอย่างโอ้งัวหน่อยมันเคย
อืม เดี๋ยวนั่งให้อีกก่อน ไป เดี๋ยวผมมันหน่อยจิ้มคอมัน
ระวังระวังตัวนั้นเตะครับ
อ่ะ
สอนยกก้นมันอะ นี่นะคะขึ้นแล้วหนึ่งตัว
หายใจ ปี้
no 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 เธอจะกัด no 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 ไก่ <laughs> หมาสวนกอยค้านะคะน่ารักมากเลยดูมันจะไล่วัวน่ะ ดูดูดู ดื้อมากเลยค่ะมานี่เร็ว มาเร็ว มานี่เร็ว มานี่มานี่ อย่าทำแบบนั้นมานี่มานี่ นี่นะคะมันจะไล่วัว นะคะตอนนี้กำลังเอามาอีกหนึ่งตัว นี่โอ้ยตัวนี้ดื้อมาก ตัวนี้ดื้อมาก ดูมันไล่สอน <laughs> ดูมันไล่สอน ตัวนี้ดื้อมากเลย นี่มันเพราะมันไม่เคยถูกมัดนะคะนี่ มันก็เลย เป็นแบบนี้ นี่นะคะมาแล้วมาแล้ว มาก็ นี่ มาก็ไล่ <laughs> ดูดู อ่ะ ว้าย
อุ้มขึ้นก่อนเนาะอันมันเหมือนยก
แม่แม่กำมากำ
ใจได้ ค่ะค่ะ เอาว่าว่าว่า
ว่ามันมันจะขึ้นไปได้นะกะ
แล้วมันจะลุกมาได้นะลูก
เออ
เอาคนคนคน
นี่ค่ะ
นี่เลย